เรื่องเล่าขนหัวลุก เรื่องนี้มีด้วยกันสามตอน ตอนแรก ไรเดอร์เที่ยวสุดท้าย ต้น เป็นไรเดอร์ส่งอาหารและรับส่งผู้โดยสารไปด้วย เขาทำงานจนดึกแทบทุกคืน เพราะรายได้ช่วงเวลานี้ดีกว่าและคู่แข่งก็น้อย คืนนี้ก็เช่นกัน เวลาล่วงเลยเกือบเที่ยงคืนงานเริ่มซา ต้นกะว่าอีกสักเที่ยวสองเที่ยวก็จะปิดรับออเดอร์แล้วกลับบ้าน ขณะที่กำลังเลี้ยวเข้าซอยเพื่อกลับห้องพัก โทรศัพท์ก็ดังขึ้นมีออเดอร์เรียกรถจากแอป ปลายทางเป็นคอนโดเก่าแก่แห่งหนึ่งห่างออกไปไม่ไกล เอาวะรับอีกสักเที่ยวก็ได้ ต้นพึมพำก่อนกดรับงาน จุดรับผู้โดยสารเป็นซอยลึก ระแวกนั้นเงียบเชียบแสงไฟจากเสาไฟริมทางกระพริบกระพริบเหมือนจะดับลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ต้นขับรถไปชะลอจอดตรงพิกัดที่ระบุไว้ในแอป แล้วมองหาผู้โดยสาร ที่มุมมืดของป้ายรถเมล์มีร่างของหญิงสาวคนหนึ่งยืนหันหลังให้ เธอสวมชุดเดรสยาวสีขาวผมยาวสยายจนเกือบถึงเอว ดูเผินๆก็เหมือนคนทั่วไปที่รอรถ แต่ทำไมถึงดูเงียบและนิ่งผิดปกติ สวัสดีครับเรียกรถใช่ไหมครับ ต้นเอ่ยถาม หญิงสาวไม่ตอบ เธอพยักหน้าเบาๆแล้วเดินมาหยุดข้างๆรถ ต้นยื่นหมวกกันน็อกให้ แต่เธอไม่รับ เธอแค่ปีนขึ้นซ้อนท้ายโดยไม่พูดอะไรเลย แม้จะรู้สึกแปลกๆ แต่ต้นก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เขาสตาร์ทรถแล้วออกรถไปตามเส้นทางที่แอปบอก ทว่าเพียงขับไปได้ไม่นานอากาศรอบตัวก็เย็นวูบลงอย่างผิดปกติ ลมกลางคืนที่เคยเป็นเพียงสายลมเย็นสบายกลับให้ความรู้สึกเย็นเยียบจนต้นขนลุก ทำงานอะไรครับ ต้นพยายามชวนคุย เงียบ กลับดึกแบบนี้อันตรายนะครับ ไม่มีเสียงตอบรับ ต้นเริ่มใจคอไม่ดี บรรยากาศรอบตัวดูอึดอัดและหนักอึ้ง จู่ๆไฟข้างถนนก็เริ่มกระพริบติดๆดับๆ ต้นเหลือบมองกระจกข้างเพื่อดูเงาของผู้โดยสาร แต่กลับเห็นแค่เงาของเขาเพียงคนเดียว เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังหายใจติดขัด มือที่จับแฮนด์รถเริ่มเย็นเฉียบเหงื่อซึมออกมาทั้งที่อากาศเย็น พี่คะ เสียงนั้นดังแผ่วๆข้างหูต้น เขาสะดุ้งสุดตัวใจเต้นแรงเมื่อได้ยินเสียงผู้โดยสารพูดขึ้นมาเป็นครั้งแรก แต่เสียงนั้นช่างเย็นเยือกไม่เหมือนเสียงของคนปกติ พี่คะ เสียงนั้นดังขึ้นอีก คราวนี้เหมือนใกล้เข้ามาต้นรู้สึกถึงไอเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วแผ่นหลัง ช่วยพาหนูกลับบ้านหน่อย ต้นไม่กล้าตอบ ได้แต่เร่งความเร็วให้ถึงคอนโดปลายทางให้เร็วที่สุด ถึงที่หมายแต่ผู้โดยสารหายไป เมื่อมาถึงคอนโดต้นรีบจอดรถแล้วหันไปบอกว่า ถึงแล้วครับ แต่ที่เบาะหลัง ว่างเปล่า ไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนั้น ต้นแทบล้มทั้งยืนหัวใจเต้นรัว เขารีบลงจากรถกวาดตามองรอบตัว แต่ก็ไม่พบใครแม้แต่เงา ทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง พี่มาส่งใครเหรอ ต้นสะดุ้งหันไปมองพบว่าเป็นรปภ.ของคอนโดที่เดินออกมาจากป้อมยาม เขาทำหน้างุนงงมองต้นที่ยืนตัวสั่น ก็ผู้หญิงที่เรียกรถไงครับ ต้นพยายามพูดให้ปกติที่สุด รปภ.ชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะพูดขึ้นเสียงเรียบ พี่รู้จักเธอไหม ต้นส่ายหัว ผู้หญิงที่พี่พูดถึงเธอเคยอยู่ที่นี่เมื่อหลายปีก่อน แล้วยังไงเหรอครับ รปภ.สูดหายใจลึกก่อนจะพูดเสียงเบา เธอเสียชีวิตแล้วด้วยอุบัติเหตุรถชนระหว่างที่กำลังจะกลับมาที่คอนโดนี่แหละ ต้นหน้าซีดเผือดเหมือนเลือดในร่างกายถูกสูบหายไปหมด แต่ผมเห็นเธอจริงๆนะครับ เธอซ้อนรถผมมา ผมยังได้ยินเสียงเธอพูดอยู่เลย รปภ.ไม่ได้พูดอะไรต่อเพียงแค่ยกมือชี้ไปที่เบาะหลังของมอเตอร์ไซค์ต้น ที่ตรงนั้นมีหมวกกันน็อกของต้นวางอยู่ หมวกกันน็อกที่เขายื่นให้เธอแต่เธอไม่เคยรับมันไป เที่ยวสุดท้ายที่ไม่มีใครนั่งมาด้วย คืนนั้น ต้นรีบขับรถกลับบ้านโดยไม่หันกลับมามองคอนโดหลังนั้นอีกเลยและหลังจากคืนนั้นเขาไม่เคยกดรับงานจากซอยนั้นอีกเลย ไรเดอร์เที่ยวสุดท้ายตอนที่สอง คำขอสุดท้าย หลังจากคืนนั้น ต้นพยายามบอกตัวเองว่าทุกอย่างเป็นเพียงภาพหลอนจากความเหนื่อยล้า แต่ไม่ว่าจะพยายามลืมแค่ไหน ทุกครั้งที่ขับรถผ่านบริเวณนั้นความรู้สึกเย็นวาบ และเงาวูบไหวที่มุมตาก็ทำให้เขาขนลุกเสมอ เขาหยุดรับงานในซอยนั้นอย่างเด็ดขาด แต่โชคชะตากลับไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆ คืนหนึ่ง หลังจากส่งอาหารเสร็จ ต้นขับรถผ่านถนนเส้นเดิมโดยไม่ได้ตั้งใจ ความรู้สึกหนักอึ้งค่อยๆแผ่ซ่านออกมาเหมือนอากาศรอบตัวหนาวเย็นขึ้นอย่างฉับพลัน จู่ๆแอปบนโทรศัพท์ของเขาก็แจ้งเตือนว่ามีผู้โดยสารเรียกรถจากซอยเดิม หัวใจต้นกระตุกวูบ เขามองพิกัดแล้วรีบกดปฏิเสธ แต่วินาทีที่นิ้วสัมผัสหน้าจอโทรศัพท์กลับดับลงเฉยๆ ติง เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นอีกครั้ง แม้ว่าหน้าจอจะปิดอยู่ พิกัดเดิมปลายทางเดิมคอนโดเก่า ต้นใจสั่น รีบขับรถออกจากบริเวณนั้นให้เร็วที่สุด แต่ขณะกำลังเร่งเครื่องออกไป จู่ๆก็มีเสียงเบาๆดังมาจากเบาะหลัง พี่คะ เสียงเดิม หัวใจต้นเต้นแรง เขาไม่กล้าหันไปมอง กระจกข้างสะท้อนภาพเงาร่างของหญิงสาวในชุดสีขาวนั่งซ้อนท้ายเหมือนคืนก่อน ช่วยหนูด้วย เสียงนั้นไม่ได้ฟังดูน่ากลัว แต่กลับเต็มไปด้วยความเศร้า ต้นกำมือแน่นจนเหงื่อซึม เขาหายใจเข้าลึกๆแล้วตัดสินใจพูด เธอเป็นใครกันแน่ ไม่มีคำตอบ มีเพียงลมเย็นที่พัดวูบผ่านหูเขา เธอต้องการอะไรจากฉัน ช่วยพาหนูกลับบ้าน ต้นขับรถต่อไปโดยไม่รู้ตัว ร่างกายของเขาเหมือนถูกควบคุมให้ทำตามเสียงนั้น จุดหมายที่เขาไม่เคยไปมาก่อนปรากฏขึ้นบนหน้าจอ จี พี เอส โดยไม่มีใครกด ถนนที่เขาขับเข้าไปเงียบและมืดสนิท ไม่มีบ้านเรือนหรือรถสวนแม้แต่คันเดียว สุดปลายทางคือสุสานร้าง ต้นจอดรถ ใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา เขากลั้นใจหันกลับไปมอง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ที่เบาะหลังมีกระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่งวางอยู่ กระดาษที่เต็มไปด้วยรอยเปื้อนเหมือนผ่านกาลเวลามานาน ต้นหยิบมันขึ้นมาและพบว่า มีข้อความเขียนด้วยลายมือหวัดๆ ฝากบอกแม่หนูด้วยหนูอยากกลับบ้าน ทันใดนั้น สายลมแรงก็พัดวูบมาทำให้กระดาษปลิวออกจากมือของต้น เขารู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่จากเงามืดของสุสาน คืนนี้ยังไม่จบง่ายๆ และเขายังไม่รู้เลยว่า บ้านที่เธอพูดถึงหมายถึงที่ไหนกันแน่ มีต่อ ไรเดอร์เที่ยวสุดท้าย ตอนจบ กลับบ้าน ต้นยืนตัวแข็งทื่ออยู่หน้าสุสานร้าง ใจหนึ่งอยากเร่งเครื่องหนีไปให้ไกล แต่อีกใจกลับรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดให้ไขปริศนาของหญิงสาวชุดขาวคนนั้น เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่องไฟฉาย พื้นดินที่แห้งแตกระแหงเต็มไปด้วยเศษใบไม้ และกองหญ้าขึ้นรก ด้านในมีป้ายหลุมศพเก่าๆที่ตัวหนังสือเริ่มจางจากกาลเวลา ต้นมองไปรอบๆอย่างลังเล ก่อนจะก้าวเข้าไปใกล้ ป้ายหลุมศพแผ่นหนึ่งที่อยู่แยกออกมา วิลาวันนามสมมุติ เกิด สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เสียชีวิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใต้ชื่อของเธอมีประโยคสลักไว้ว่า แม่จ๋าหนูอยากกลับบ้าน หัวใจของต้นเต้นแรงเมื่อเห็นประโยคนั้น เหมือนกับที่เขาได้ยินเธอพูดก่อนหน้านี้ทุกคำ นี่มันเรื่องอะไรกันวะ เขาพึมพำกับตัวเอง ทันใดนั้น สายลมเย็นเยือกก็พัดวูบผ่านหลังต้นไป เหมือนมีเงาบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในมุมมืด พี่คะ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ต้นสะดุ้งเฮือกหันขวับไปมองรอบตัวไม่มีใคร แต่เขารู้สึกได้ถึงแรงกดดันมหาศาลเหมือนถูกจ้องมองจากทุกทิศทาง แม่หนูอยู่ไหน เสียงนั้นแผ่วเบาและเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ต้นเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว เขาตัดสินใจถ่ายรูปป้ายหลุมศพเอาไว้ ก่อนจะรีบออกจากสุสานอย่างไม่คิดชีวิต ตามหาครอบครัวของเธอ วันรุ่งขึ้น ต้นไม่สามารถปล่อยเรื่องนี้ค้างคาได้ เขาตัดสินใจค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับวิวิลาวันนามสมมุติผ่านอินเทอร์เน็ต หลังจากไล่หาข่าวอยู่พักใหญ่ เขาพบรายงานข่าวเก่าจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเสียชีวิต ขณะกำลังข้ามถนนหน้าคอนโดของตนเอง ในข่าวมีภาพของหญิงสาวคนหนึ่ง และทันทีที่ต้นเห็นภาพนั้น เขารู้ได้ทันทีว่าเธอคือผู้โดยสารที่เขารับเมื่อคืน ข่าวยังระบุอีกว่า หลังจากเธอเสียชีวิต ศพของเธอถูกฝังไว้ที่สุสานร้าง เพราะครอบครัวของเธอไม่มีเงินเพียงพอจะนำศพกลับไปทำพิธีที่บ้านเกิด แม่จ๋าหนูอยากกลับบ้าน คำพูดนั้นดังขึ้นมาในหัวของต้น เขาตัดสินใจว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเธอ คืนสุดท้ายของเธอ ต้นใช้เวลาหลายวันจนสามารถติดต่อกับแม่ของวิลาวันนามสมมุติได้ หญิงชราอาศัยอยู่ต่างจังหวัดและเมื่อได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมด น้ำตาของเธอก็ไหลออกมา แม่เองก็อยากพาหนูกลับบ้านแต่แม่ไม่มีเงิน พี่ชายเขาก็ไม่อยากให้ไปยุ่งเรื่องนี้ ต้นตัดสินใจเปิดรับบริจาคเล็กๆในกลุ่มไรเดอร์ที่เขารู้จัก และด้วยน้ำใจจากหลายๆคน เขาสามารถรวบรวมเงินได้มากพอที่จะช่วยให้ครอบครัวนำร่างของเธอกลับไปทำพิธีที่บ้านเกิดได้สำเร็จ วันที่มีการขุดย้ายศพ ต้นเดินทางไปที่สุสานด้วย ความรู้สึกหนักอึ้งในอกค่อยๆคลายลงเมื่อโลงศพของเธอถูกยกขึ้นมา หลังจากนั้น พิธีศพของวิลาวันถูกจัดขึ้นที่บ้านเกิด ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่น คืนนั้น ต้นฝันถึงเธอ ในฝันเขาเห็นหญิงสาวชุดขาวยืนยิ้มอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอไม่ได้เศร้าหมองเหมือนทุกครั้งที่เขาเห็นอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ เสียงของเธอแผ่วเบา แต่มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่อบอุ่น ในที่สุดหนูก็ได้กลับบ้าน หลังจากคืนนั้น ต้นไม่เคยได้รับการแจ้งเตือนจากซอยนั้นอีกเลย และเขาเชื่อว่า เธอได้ไปสู่ที่ที่ควรอยู่แล้วจริงๆ เรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องสมมุติ ฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ ถ้าชอบ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเรื่องใหม่ๆด้วยนะครับ